การสืบอายุ การสืบชะตา ของชาวพุทธที่แท้จริง เรามานึกถึงว่าเปิ้นทำอย่างนี้เหรอ มีต้นกล้วยต้นอ้อยมีนี่อย่างนี้เหรอ เราควรจะศึกษาพระพุทธศาสนาให้แท้จริง อย่างนี้ มันเป็น ศาสนาพราหมณ์ คือมี ความจริงมันเป็นธรรมาธิษฐาน มันเป็น ธรรมะ ซึ่งบุคคล เรา มีความเข้าใจแค่ พิธีการเท่านั้น แต่ว่าควรที่จะเข้าใจในเรื่อง ให้มันซึ้งไป ว่า อย่าง ไม้ค้ำโพ เนี่ย คือ เพื่อเป็นบุญ เพื่อจะให้ อายุให้มันยืนยาวมีความหมายไปอย่างนั้น ความ แต่ที่จริงนั้น การที่ได้อายุนั้น ได้จากอย่างนี้หรือ พระพุทธเจ้าสอนเราเราว่า ว่าอย่างไร เราเอา อายุวัฒนกุมารมาเป็นตัวอย่าง อายุวัฒนกุมารน่ะไม่ได้สืบชะตาไม่ได้อย่างนี้ แต่ว่าอายุวัฒนกุมารไหว้พระพุทธเจ้าไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์ แล้วก็ไหว้คนเฒ่าคนแก่ อันนี้เป็นการ สืบ อายุ โดยวิธีของชาวพุทธที่ถูกต้อง เรามีความเคารพพ่อเคารพแม่ เคารพผู้เฒ่าผู้แก่ อันนี้เป็นคุณธรรมที่สำคัญ เราจง ทำให้มัน เข้าใจอย่างซึ้ง ในหลักพระพุทธศาสนา แล้วก็นอกจากนั้น เทวบุตรชื่อว่า สุภมยัตเทวบุตร สุพรหมเทวบุตรนั้น มีบริวารได้พันหนึ่งอีกห้าร้อยก็จุติลงมา ไปเกิดนรกหมดเลย อีกห้าร้อยเหลืออยู่ ทีนี้ ท่านก็จะต้องจุติจากเทวโลกเหมือนกัน และท่านก็ต้องสืบชะตาด้วยวิธีใด ไปหาพระพุทธเจ้า เอาไป พระถามพระอินทร์ก็แก้ไม่ได้ ต้องพาไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเอาแก้ ให้ปฏิบัติธรรม ให้เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ แล้วก็เทวบุตรนั้นก็ มีอายุในเทวโลกต่อไป อันนี้เนี่ยเรามาพิจารณาดูว่าการที่เรา นักปฏิบัติธรรมนะ ควรที่จะจะไปงมงาย เมื่อรู้แจ้งแทงตลอดในคำ สอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง อันนี้สำหรับ เอาใจคนที่ ยังอ่อนอยู่ คือคือ เด็กๆเอาของเล่นให้เด็ก มันจะจึงจะอยู่ ของเล่นเล่นหลายอย่าง แล้วก็ให้ ให้เด็ก จูเด็กให้มันอยู่ อันนี้ อันนี้ก็ อย่างเดียวกันเอาใจปลอบใจ มีการเรียกขวัญมีการนะเป็นนโยบายของนักปราชญ์ ที่จะให้จิตใจของคนที่ยังอ่อน ต่อ การปฏิบัติธรรมรู้ตามความเป็นจริง ให้จบให้อยู่ให้จุให้ซุย ให้อยู่ไป <coughs> อันนี้เป็นการ ปลูกฉันทะ ให้อยู่กับเนื้อกับตัวครับ ให้อยู่ดี อันนี้เป็นนโยบายของ นักปราชญ์ทั้งหลาย แต่ว่าผู้ปฏิบัติธรรม อันแท้จริงนะจงค้นเอา ดูว่าการสืบอายุในทาง ธรรมที่แท้จริงนั้นคืออะไรจะทำอย่างไร ให้รู้จัก อยากจะพูดที่แท้จริง บ่มีศาสนาพราหมณ์ปลอม อันนี้มันจากศาสนาศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์ก็ ก็ ความ มุ่งหมายเพื่อจะให้ ปลอบใจเอาใจคน เออมัน มีกำลังใจ ปลุกสันทะขึ้นมา เออมีความพอใจ ในชีวิต เออทำความดีต่อไป พอถึงที่ที่สุดแล้วทิ้งหมดเลย เราเราคนนักปฏิบัติธรรม เราจง ให้อันใดเป็น ที่พึ่งของเราที่แท้จริง คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และการปฏิบัติ สติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยเป็นการสืบอายุ และการไหว้ เคารพนับถือต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์ เคารพนับถือพ่อแม่ เคารพนับถือพ่อผู้เฒ่าผู้แก่ อันนี้เป็นการสืบ อายุของ ของคนของตนและของ ของคน ให้มีการถูกต้อง เมื่อเขาทำไปอย่างนี้แล้วอ่ะ เราก็ อนุโลมแต่ว่ารู้ตามความเป็นจริงว่าเราทำอะไรกัน แล้วมีความหมายอย่างไร อย่าไปงมงาย ให้รู้ตามความเป็นจริง สำหรับนักปฏิบัติธรรมของเรายิ่ง จะไปมงคลตื่นข่าว แต่ว่าให้เชื่อกรรม บ่เชื่อมงคล ศรัทธาให้มั่นอยู่ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และให้เชื่อกรรมบ่เชื่อมงคล มงคลนั้นมงคลตื่นข่าว เรียกว่า ก็ เชื่อจาก บ่มีการวิจัย บ่มีการพิจารณา แต่ แต่ให้รู้ ว่า เพียงแต่ความหมายว่าเอาใจ เป็นแต่ปลอบใจเอาใจ เท่านั้นเหมือน เด็กน้อยเหมือน เขาต้องเอา อย่างของอย่างเขาเล่น มันถ้าว่ามันมีของเล่นมันให้ เป็นอย่างนั้น มันก็ร้องไห้ มันก็เป็น อันนี้มีความหมายอย่างนั้น สำหรับผู้รู้คนผู้ใหญ่แล้วมันมีการของเล่น มันมีการของเล่นคือว่าผู้โตแล้ว ผู้จิตใจสูงแล้ว ก็ให้รู้เท่าทัน ว่าเขาทำอะไรเราทำอะไร ให้รู้จักความหมายในของ ความหมายแห่ง ผู้นักปฏิบัติธรรมที่แท้จริง เข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นการที่เรา ปฏิบัติธรรมนั้นเพื่อจะกำจัดเสียซึ่งสัทธรรมปฏิรูป ให้เหลือแต่ ธรรมอันบริสุทธิ์ ด้วยปัญญาของตน ปัญญานั้นได้แก่สุตาจินตา อันนี้เพียงแค่สุตาจินตาแต่ภาวนามยปัญญานั้นคือไม่เอาอะไร <coughs> ดี ดีบางดี จริงบางจริง รักชัง บางนิพพาน เราพอถึง ที่สุดแล้วเราอยู่เหนือความรักและความชัง เหลืออยู่เหนือบุญเหนือบาป เราจงคนที่อยาก ให้มันโตสักที เมื่อเมื่อใดก็เป็นเด็กอยู่นี้นะ เราคนเป็นคนโตสักที เรามาอยู่ในพุทธศาสนากี่ปีแล้ว เราคนรู้ศึกษาให้มันรู้ความจริง เรานับถือพุทธศาสนามากี่ปีแล้ว เราคนที่รู้อันใดเป็นอันใด เราต้องบอกเหมือนกัน ถ้างั้นก็งมงายกันนี้ตลอดเวลา พอให้รู้จักความจริงของชีวิต ในทางพุทธศาสนา